น้องยู่ดมไซวะโอเคดสบายดีครับสมทวรจะกลับบุกกับเจ้าเซนคแซนแนลเนาะอมันนี้ก็เป็นมือสุดทยเพายว่าอะไรเนาะเป็นมือที่ว่าจะสำเร็จ เป็นมือมอบใบประกาศนียบัตรอทุทิีกิจทะลาัยคูโรมันาคาของพระองคเออโอ,โอ้บรรยากาศคือขึ้นลอยทา่านผู้ชมเดี๋ยวให้เบิ้งบรรยากาศอ,อ้อมออมเงียนยกันเลยอันนี้ก็คือบรรยากาศอ้อมงเงียนอยู่น้องเนาะจะเอาไปเบิ้งบรรยากาศอ,อ,ยอยู่ในกันเลย กระตุ้นอาจจะได้จับซ้อบอ้างวันนี้นละยอันนี้ก็คือบรรยากาศภายในโรงเรียนของพวกเขาเนาะน,นักศึกษาก็กำลังลังไล่เข้ามาเหมือน่มืัอนี้คือคืนนี้ทา่านผู้ชมเกี่ยวกับมือที่อำลาทาจากกันเนาะนักศึกษา ก็สายเนาะอันนี้ก็เป็นลุงตู่เนาะทับทับบุสมเอออันนี drag, you, Pie, ้ก็แมนสายสิทธิ์ที่เขาบอกเขาเนาะมีความเยียมพร้อมสำหรับว้าสบายดีสบายดียอู่มามาเสี่ยงฟื้นดิเด้ปลอดท้ายแม่อนั้นะเสี่ยเงินก่อนเนอนเสี่ยเงินก่อนเสี่ยเงินก่อนเสี่ยเงินค่ายยูทูบโอ้ยได้จัดลายสารเงินเสี่ยเงินค่ายยูทูปกันไหม เอาเั้นนาโอ้อันนี้ก็หาหอโรงเรีนปุ๊บเก็บเงินปั๊บทำบิสมอเยเสียค่า y o u t u อันนี้คือบรรยากาศทัวร์ทัวร์ของวิทยาลัยคุณนมเนทางสมศรนเจ้าคอาจารย์และคณะศึกษาเต็มเตียมจะมียัตทพี่น้องนักศึกษาเขามาร่วมงานจะบูมอ็นพิธี ฮภายในองค์เฮียนแล้วเนาะอันนี้ก็คือบรรยากาศจักนัอยการยิ่สัมภาษณ์มื่อคือว่ามีความมือสึกแนวใดที่ว่าได้ครับในประกาศกาศมือเป็นครั้งขบวัติศาสตร์เนาะการสัมภาษณ์คือเมื่าเขามีความมือสึกแนวใดต่อมันต่อมือนี้ว่าซั้นเนาะว่าเขามีความเตรียมพร้อมแนวใดที่จะทำบรรยกาศมือนี้เป็นยังไงไปสัมภาษณ์กันเลยเอาสบายดีเชียวสบายดีเอสบายดีสบายดีเอาคุณจัดกล้องให้กูดูดูกูยิ่งสัมผัส อ้าวมมีความรู้สึกอะไรต่อบรรยากาศนีเนาะรู้ึ้ตันตาที่นมาีีเร็สมผลสำเร็จต่อเขามีความเพิมพมที่ว่าจะไป่อทียเรียคือจีอันยากหน่อยนึงเนาะทขางอ่าวัไดมันก็บ่มีละว่าจะเป็นเบียก มายังกระยาว่า้าเป็นเบียกคู่มันบุมีัวเล็นเที่ยวเจ๊เข่าไปแล้วเราจะไปโตยใ้่นเรถามากี่ปุดนิี่ปม่นโตยหันเราหันเบียร์เนี่ยโชงดีงดเรางดเบียร์จ้าอนนั้นก็ชาไปแล้วเลยสบายเลยไม่สบายเลยมีความสุขกับหมด ครับไปสโมดีกอดยินคูรพานมาให้นะได้อยากคู่อยากยม่ซื่งรู้สึกวโมเตินมเต้น่มเต้นแต่ว่า bọn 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 là bọn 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 bọ bọ bọn bọ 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 bọn ต้องไปฮอเทดยังไปเอาเราก็ไปเอาที <t> ่พุ่นน้องกปบางทีเราทานาเาพนีเต็มนะเาติดน้าดีองสบัยตนี้อยากอยากอยากไปอย่างกอใส่หน้าดิอปานยากเลยแต่เราอยู่บ้านเอานี่บมีส่วนอย่างเราเขาไปคนนึงี่ต เขาจะเป็ลูปองใม่ือว่าพักคัใหม่เนาะสเต้นเตนเนก็ราคอยมาก็ประมาณผ่านไปสองสามเดือนแล้วเนาะเราทาเวลประกาศนะวันนี้ก็รู้สึกเต่นเต้นลายอยู่ทางบ้านก็มีมุขคู่มีอที่พี่น้องมานบอก่ำลังรอเนาะมีมูไก่เต หลังจากที่ว่าเฮาไปมื้อนี้แล้วเฮาสิไปต่ออยู่ไสมีสองบ่มีมีมีบ่เอ้ยลเนาะอันนี้100%แล้วตอนนี้เออหลังจากที่เฮาไปแล้วเฮาทนมามมีบ่ความฝันนีแต่ยาฝันบ่เป็นจริงเดี๋ยวนี้ พันอยากเปพียังเดียบอกทางทับทิมให้เขาเป็นผู้เขาอยากเป็นงเดียวอยากเป็นผู้เขาต้องเป็นสคนที่จะให้เป็นนักทุกข์เบี้ยเบี้ยอุลล์เอ้ยย่าละเราเราเมื่อจะติดตามจังนะเจ้าเขาสัมภาษณ์ได้แต่สองสามคนอมคู่เขาแดนนี่ไายมากันแล้ว พาทับสมทัวร์งเฮียนให้พวกเขาโอ้ถือว่าเป็นมือพิเศษเลยกับในชีวิตกบับบุคคลบุคคลมีเแล้วแต่เมื่อนี้เป็นัางประวัติศาสตร์เลยก็คิดอยู่ทุกมือว่าต้องมีมือนี้ไปเอาใบาไปเอาขอตกลงแล้วอันนี้อยู่สมมสรโอ้สายดี

นี่เขามามาเซ็นเอาในคะแนนแล้วก็ปนปมนนัมซุงกันลล่เติบะะะันสวยมากนี่มันจ้ที่สนุกสเดๆรนนี้ก็ เอาใบคะแนนเนาะกาแนตปฝันี้ันีันตีฝึันไปฝึกคันเี้มันีฝึารันตนีนตึันกกันนตีฝึกันตันันตีฝึนีนตีฝึกนึกันานนี่าันีฝึกการันตีฝึานรนตนันกานตีันีกันนตนนนีนนนีฝนีนี มันจะมีอยู่หลายเลยเราไปเบื้องคะแนนรวมไปเลยเออโต๊ะตามเนียเนีเจ็บเพิ่มโอเคได้แล้วเชิญพูดมาพูดมาในคะแนนรวมทริ่งอันนี้มันเวทีเขาให้เนาะอันนี้มันคะแนนอันละห้างสร้างรวมคะแนนทั้งเบิร์ตเนี่ย ได้93.2เอดีใจนําตัวเองนั้นเจ้าประทับใจเด้อวันนี้มันเส้นไปนําส่ง ที่ว่าหับไปแล้วไปไทยหกเดียวไปที่ฮับป,ประกาศเนาะอนาคตโควิดสิเก้าดีควเจริญไงมันนว ยายเอาเดินชมเดินสักทงสักทงมเบูอ่านออกไอ่านเสืยวเลยเอาคณะห้องไปเซ็นเอาเลยกัมายายระบบใม่ได้นี่นะเออระบบใม่เขาเนี่ยมันซุดโควิด -19 เานาะท่านผู้ชมเนาะบันท่องข้องปสิบ้าองก่่อง Simon. Oh, ya. Terima kasih. Terima Terima kasih.

ฮองดิสโลมาโอ้พสบาสุดค่าสนบัตนนัรมาเสียงบ้งนีตัวเปื้อนได้ปะเอาชูมเปื้อนไหมเบอร์เบอร์เบอรไู่ของปีกายอันนี้แม่นของปีกายปีกอนนเลือนี่่นีจะได้เห็นหอย่าง้เมเพื่อนหรอปีกายเออันนี้บงอยู่ในโเมนตตัวเองอันตรายเด้อ

mác <laughs> <laughs> oh, oh. <Ta> <laughs> oh. đi cá <laughs> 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 เดี๋ยวนี้ปรนที่อง่โครงการใส้ายมัน่เห็นโคงการนียิงลงไปสันลูกแม่ยิงลันม